TEACHER LIKE สาระ episode ที่ ยี่สิบสี่ มาแล้วครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TEACHER LIKE สาระ with Teachdent Share นะครับ ในวันนี้เราเดินทางมาถึงตอนที่ ยี่สิบสี่ แล้ว และในคลิปนี้นะครับ เป็นหนึ่งเทคนิคที่ง่ายมากๆ แต่เป็นประโยชน์มหาศาลเลยสำหรับคุณครูทุกรายวิชา ทุกชั้น และสามารถปรับใช้ได้ทุกเนื้อหาเลยนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ เทคนิคที่เรียนรู้กันในคลิปนี้เนี่ยจะช่วยเสริมกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ได้เป็นอย่างดี หรือได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวติดตามกันในคลิปนี้นะครับ แน่นอนครับ ก่อนจะไปรู้ฝากกดติดตามกันก่อน ฝากกด Subscribe ให้ด้วย และฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เพื่อนำไปใช้จริงกันนะครับ เทคนิคนี้นะครับมีชื่อต้นฉบับหรือว่า Original เนี่ยว่า Run to the board นะครับ ซึ่งเชื่อมั่นว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะเคยได้ยินมาบ้างจากการอบรม จากคลิปวิดีโอ จากเพื่อนๆข้างห้องนะครับ หรือว่าคุณครูที่อยู่ในโรงเรียนเดียวกันเนี่ยมีการใช้งานนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่า Run to the board เนี่ยคืออะไรนะครับ ผมขออนุญาตอธิบายตามความเข้าใจกันแล้วกันนะครับว่า Run to the board เนี่ยเราจะแปลว่าวิ่งไปที่กระดานก็ได้ วิ่งไปที่กระดาน หรือวิ่งไปเขียนกระดานก็ได้นะครับ เป็นเทคนิคการสอนเทคนิคหนึ่งนะครับที่สนุกสนานนะครับ เพราะว่าเทคนิคนี้เนี่ยนักเรียนจะได้ร่วมกิจกรรมกันอย่างเต็มที่ร่วมกิจกรรมกันทุกคนนะครับ แล้วก็เกมเกมนี้เนี่ยจะนิยมเล่นเป็นทีมเล่นเป็นกลุ่มมากกว่าที่จะเล่นคนเดียวนะครับ และการที่เล่นเป็นทีมเล่นเป็นกลุ่มเนี่ยก็จะได้ความสามัคคี ได้ปฏิสัมพันธ์ภายในกลุ่มได้ร่วมมือร่วมใจนะครับ วางแผน คือพูดง่ายๆว่าแทนที่จะได้สนุกสนานอย่างเดียว ได้ความรู้ได้เนื้อหาแล้วเนี่ยยังได้ปฏิสัมพันธ์ของนักเรียนในทุกๆคนด้วยนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ต้นฉบับเนี่ยมักจะใช้เกี่ยวกับการสอนคำศัพท์ การทบทวนคำศัพท์ในภาษาต่างๆนะครับ เช่น ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาไทย หรือแม้กระทั่งภาษาอื่นๆนะครับ ก็สามารถปรับประยุกต์ใช้ได้ อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าถึงแม้ว่าต้นฉบับจะเป็นในแบบที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ย แต่คุณครูที่สอนในวิชาไหนนะครับ แม้กระทั่งคณิตศาสตร์เอง ภาษาไทย สังคมนะครับ และอื่นๆ คือพูดง่ายๆว่าทุกวิชาเลยเนี่ยสามารถที่จะปรับนะครับในการนำกิจกรรมนี้หรือเทคนิคนี้ให้เหมาะสมในเนื้อหา ในวิชาในระดับชั้นของตนเองได้นะครับ จุดเด่นนะครับก็คือไม่ต้องมีอุปกรณ์มาก ไม่ต้องอาศัยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรเลย ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ไม่ต้องใช้ iPad สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ แล็ปท็อป ไม่ต้องใช้เลย แค่มีปากกาไว้บอร์ดนะครับ หรือชอล์กสักอันนึงก็ได้นะครับ มีกระดาน แล้วก็มีเครื่องมือนะครับ ที่ช่วยจับเวลา ซึ่งอาจจะเป็นนาฬิกา เป็น โทรศัพท์ของคุณครูก็ได้ คือใช้ของที่มีอยู่แล้ว หรือจะนับในใจก็ได้นะครับ ก็สามารถใช้งานกิจกรรมนี้ได้แล้ว และอย่างที่เกริ่นนำไปแล้วนะครับว่ากิจกรรมนี้เนี่ยช่วยเสริมการเรียนรู้แบบ Active Learning ได้เป็นอย่างดี Active ทั้งในเรื่องของการเคลื่อนไหว Active ในเรื่องของการคิดด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมมากๆ เป็นยังไงครับ แค่เล่าประมาณนี้ก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยแล้ว Run to the board หรือการวิ่งไปที่กระดานเพื่อเขียนเนี่ยมีกติกามีขั้นตอนในการนำไปใช้ยังไง ดูกันต่อเลยนะครับ ขั้นตอนการนำไปใช้นะครับก็มีดังต่อไปนี้เลยนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยก็คุณครูนะครับควรที่จะสอนเนื้อหาก่อนที่จะใช้กิจกรรมนี้นะครับ ก็เหมือนกับการเล่นเกมในทุกๆเกมครับ ถ้าเกิดคุณครูมีการสอนเนื้อหาก่อน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจนะครับ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหานั้นๆ จำเรื่องนั้นๆได้ เข้าใจเรื่องนั้นๆเนี่ยก็จะทำให้การจัดกิจกรรมหรือการเล่นเกมเนี่ยมันมีบรรยากาศของการแข่งขัน หรือรู้สึกว่าเป็นเกมมากขึ้นนะครับ เพราะถ้าเกิดนะครับนักเรียนยังไม่เข้าใจหรือจำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ยังไม่ได้เรียนเนี่ยก็อาจจะ รู้สึกว่าทำได้บ้าง เขียนไม่ได้บ้างนะครับ มันก็เลยจะไม่ค่อยสนุก เพราะฉะนั้นแนะนำให้สอนเนื้อหานะครับให้กับนักเรียนก่อน ซึ่งเนื้อหาที่คุณครูสอนไปแล้วนะครับ มั่นใจว่านักเรียนมีความเข้าใจในระดับหนึ่ง หรือถ้าเกิดจริงๆแล้วเนี่ยเข้าใจได้เป็นอย่างดี เกมเกมนี้นะครับ หรือว่าเทคนิคนี้กิจกรรมนี้เนี่ยก็จะรู้สึกว่านะครับตอนที่นักเรียนเล่นเนี่ยมันจะมีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็ลองปรับใช้ดูนะครับ ข้อที่สองเลยนะครับ คุณครูแบ่งกลุ่มให้นักเรียน อาจจะแบ่งตาม เลขคู่เลขคี่อาจจะแบ่งชายหญิงจะจับฉลากหรือใช้เครื่องมือช่วยอย่าง ClassDojo Class หนึ่ง สอง สาม หรือออนไลน์ stopwatch ก็ได้นะครับ ข้อที่สามครับกำหนดหัวข้อที่จะเล่นนะครับ ตามเนื้อหาวิชา ตามสิ่งที่สอนหรือจะเล่นเพื่อความสนุกสนานเล่นเพื่อคั่นเวลาก็ได้ กิจกรรมนี้หรือเทคนิคนี้เนี่ยสามารถเล่นนะครับ โดยที่ไม่อิงเนื้อหาก็ได้ เล่นเพื่อความสนุกสนานอย่างเดียวเล่นคั่นเวลาเล่นแก้เบื่อนะครับ เล่นในกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่เป็นกิจกรรมอื่นๆก็ได้ และนอกจากนั้นนะครับ นอกจากเล่นในกิจกรรมที่สนุกสนุกแล้วก็อาจจะเกี่ยวกับเนื้อหาวิชา หรือจะมีการผสมผสานก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับกำหนดหัวข้อในการเล่นนะครับ เช่น หมวดสัตว์น้ำนะครับ เมื่อคุณครูนะครับ หรือว่านักเรียนตกลงกันได้แล้วว่าจะเล่นหมวดอะไรเนี่ย ก็เขียนชื่อของหมวดนั้นๆ ลงไปบนกระดานตรงกลางด้านบนเลยนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ขีดเส้นแบ่งกระดานตามจำนวนกลุ่มก็ได้ ถ้าเกิดอยากให้เล่นพร้อมกันนะครับ หรือจะให้แข่งทีละสองกลุ่มก็ได้ แล้วหาผู้ชนะจนกว่าจะแข่งเจอกันนะครับ ทั้งหมดเลย หรือจะคัดเฉพาะคนชนะ ทีมชนะกลุ่มชนะมาเจอกันก็ได้ แล้วสุดท้ายก็จะได้เป็น The Winner นะครับ แต่ถ้าเกิดมีจำนวนกลุ่มมากก็ ถ้าสะดวกในการแข่งพร้อมกันนะครับ กระดานกระดานอันนึงแล้วเล่นพร้อมกันสี่กลุ่มเลย ถ้าทำได้ก็ทำนะครับ ถ้าทำไม่ได้ก็อาจจะแข่งทีละสองกลุ่มก็ได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ข้อที่ห้านะครับ ให้กลุ่มที่จะแข่งขันมาต่อแถวตรงกลางนะครับ เป็นแถวตอนลึก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณครูส่งปากกานะครับ ปากกาไว้บอร์ดให้กับคนแรก หรือส่งชอล์กที่จะใช้เขียนเนี่ยให้กับนักเรียนคนแรกนะครับ ต่อไปนะครับ ครูให้สัญญาณในการเริ่มกิจกรรม คนแรกวิ่งมาเขียนคำลงไปที่กระดาน เช่นนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นในหมวดของสัตว์น้ำนะครับ นักเรียนคนแรกมาเขียนคำว่าปลา พอเขียนเสร็จแล้วรีบนะครับ วิ่งกลับไป ส่งปากกาให้คนต่อไป คนต่อไปก็วิ่งมาเขียนหนึ่งคำ เช่น เขียนมาปลาช่อนนะครับ หนึ่งคนต่อหนึ่งรอบที่วิ่งมาที่กระดานเนี่ย เขียนได้เพียงแค่ครั้งละหนึ่งคำเท่านั้นนะครับ คนที่หนึ่งก็เขียนหนึ่งคำ คนที่สองก็เขียนหนึ่งคำ จนในลักษณะแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะครับ ครูจับเวลาในการเล่นแต่ละรอบนะครับ เช่นอาจจะเป็นหนึ่งนาทีก็ได้ หรือตามความเหมาะสมก็ได้ แต่ไม่อยากให้มากนะครับ ถ้าเกิดหนึ่งนาทีเนี่ยน่าจะกำลังเหมาะละนะครับ หรืออาจจะเป็นสัก สามสิบ วินาทีนะครับ ก็อาจจะเร็วไปก็ได้ คุณครูก็ลองปรับตามความเหมาะสมดูกันแล้วกันนะครับ ข้อที่แปดนะครับ เล่นจนกว่าจะหมดเวลานะครับ อาจจะมีการวิ่งวนกันบ้าง นักเรียนคนหนึ่งอาจจะได้เขียนสักสองรอบในลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อหมดเวลาแล้วคุณครูนับคะแนนคำที่ถูกต้อง นะครับ ต้องเขียนได้ถูกต้องด้วย เช่น ถ้าเกิดเรากำหนดหมวดสัตว์น้ำนะครับ แล้วนักเรียนมาเขียนสุนัขเขียนแมวอะไรแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องไม่ตรงนะครับ ก็จะไม่ได้คะแนน แต่ถ้าเกิดเขียนปลาเขียนปลาช่อน ยกตัวอย่างเช่น เรากำหนดเป็นหมวดสัตว์น้ำ อันนี้ก็จะได้คะแนน และที่สำคัญนะครับ ต้องไม่ซ้ำกับคนในกลุ่มด้วย เช่นนะครับ พอเราจับเวลาแล้วนักเรียนอาจจะไม่ดูไม่ได้ดูว่าเพื่อนเขียนปลาไปแล้ว เพื่อนเขียนปลาช่อนไปแล้ว แล้วมีการเขียนซ้ำกันเนี่ย ตรงนี้ก็จะได้แค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นสำหรับคำคำนั้นนะครับ กลุ่มไหนได้คะแนนมากที่สุดในรอบนั้นนะครับ ก็อาจจะเป็นกลุ่มหรือเป็นทีมที่ชนะไปนะครับ เพื่อที่จะไปแข่งกับทีมอื่นต่อไป หรือจะมีการบันทึกคะแนนเก็บไว้ก็ได้นะครับ ข้อที่เก้านะครับ รอบต่อไปก็อาจจะเปลี่ยนหัวข้อนะครับ เป็นสัตว์น้ำแล้วอาจจะเป็นสัตว์บกบ้าง สัตว์ปีกบ้างนะครับ เป็นเลขคู่เลขคี่ เป็นอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ ชื่อของนักวิทยาศาสตร์ เป็นชื่อของบุคคลสำคัญ ส- สถานที่สำคัญนะครับ แล้วแต่ว่าคุณครูจะสอนเนื้อหาอะไร คุณครูก็กำหนดปรับเปลี่ยนในแต่ละรอบได้ตามความคิดครับ ตามความเหมาะสมเลย ซึ่งอาจจะเป็นคุณครูคิด หรือให้นักเรียนร่วมกันคิดก็ได้นะครับ ก็จะมีความหลากหลาย มีความรู้สึกอินในการที่จะเป็นเจ้าของของเกมหรือเจ้าของของกิจกรรมมากขึ้น นักเรียนก็จะได้บรรยากาศแห่งความรู้ ความสนุกแล้วก็ความสุขไปด้วยพร้อมกันนะครับ แล้วเราก็จะเล่นจนกว่าจะพอใจหรือเล่นจนกว่าจะหมดเวลาเรียนก็ได้ นี่ก็คือทั้งหมดของกิจกรรมที่ชื่อว่าวิ่งเขียนกระดานหรือ Run to the board นะครับ ถ้าสนใจศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ก็ไปที่ Google แล้วพิมพ์ Run to the board ก็ได้ หรือจะพิมพ์ Run to the board Teaching Strategy ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครไปที่ YouTube เนี่ยอยากเข้าใจนะครับ โดยดูคลิปที่เป็นภาพเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับ เมื่อเข้า YouTube แล้ว Search Run to the board เนี่ยก็แนะนำให้ดูคลิปที่หนึ่งนะครับ ที่เขียนว่า เก้า Run to the board กับคลิปที่สอง ที่เขียนว่า Like a Pro Teaching Elite Grammar with the Board Race เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะดู สอง คลิปนี้เพื่อประกอบหรือว่าศึกษาเพิ่มเติมก่อนที่จะนำไปใช้กับนักเรียนได้นะครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ Teacher Like สาระใน episode ที่ ยี่สิบสี่ นี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ เทคนิค Run to the board นี้จะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ช่วยเสริมบรรยากาศแห่งการเรียนรู้แบบ Active Learning ให้กับชั้นเรียนของคุณครูทุกท่านได้ อย่าเชื่อเพียงแค่ดูคลิปนี้จบ อย่าเชื่อเพียงแค่ดูคลิปตัวอย่างในคลิปอื่นๆจบนะครับ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น และสิบดวงตาที่มองเห็นไม่เท่ากับลงมือทำและนำไปใช้จริงๆในห้องเรียนของทุกท่าน Teachdent Share เป็นกำลังใจให้ และสนับสนุนให้ชวนพิสูจน์ด้วยตนเองนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วย ตามกันต่อที่ episode หน้า และถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเทคนิคต่างๆ เทคนิคการสอนใหม่ๆ และใช้ง่ายๆ ติดตามได้ที่ Playlist Teacher Like สาระ ซึ่งตอนนี้มี ยี่สิบสี่ ตอนแล้วนะครับ แต่ละตอนนั้นเจ๋งมากๆ ส่วนจะเจ๋งยังไงนั้น ฝากไปชมด้วยนะครับ